พ่อบอกแล้ว สักมื้อหนึ่ง มันก็สิได้มาพ้อกันจนได้ ลูกสิเลือกไผก็บ่เลือก ไสล่ะ เอิ้นพวกมันมาหาพ่อเบิ่งดู
อ้ายจันทร อ้ายมหา อีพ่อเอิ้น
อ่ะหวัดดีหวัดดี จั่งใดจันทรสบายดี ธุรกิจส่งออกเป็นจั่งใดแหน่ ตลาดผลไม้เขาต้องการหยังแหน่ตอนนี้ มีมีเล็บแมว มีมะแยว มีมะคอม แล้วก็มีเอ่อห้วนค่าพ่อ แต่แต่ต่างประเทศต้องต้องต้องการเยอะที่สุดก็คือ มะคอมดิบๆพ่อ ต้องการเอาไป ยิงบักโอ้พ่อสงสงสงครามอ่ะพ่อพ่อสงคราม
สำหรับผม พ่อตอนนี้มี ธุรกิจมาใหม่คือธุรกิจข้าวจี่ เป็นข้าวจี่ตื่นธรรม ผมตื่นแต่เช้ามาผมก็ทำขาย ดีมากเลยครับพ่อข้าวจี่ตื่นธรรมผมกำลังเป็นที่นิยมทั่วประเทศเลยครับพ่อ ส่วนสิส่งออก ผมกำลังสิคิดอยู่ว่าสิส่งไปประเทศใดแหน่ ตอนนี้ผมกำลังผลิตเป็นแฟรนไชส์ข้าวจี่ตื่นธรรมครับพ่อ